เราชอบซื้อมาก ดูขนาด ดูขนาดทุกคน ดูขนาดก่อน ใหญ่มากทุกคนใหญ่มาก นี่คือยังไม่ได้แกะนะ นี่ เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่ น่ากินมากเวอร์ น่ากินมากเวอร์เนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็แบบ บางทีเราก็ใช้มีดหั่นกินนะทุกคน บางทีก็แบบกินอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็จะกินกับชากับอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากมายเนี่ย มันจะมีความแบบแข็งๆหนึบๆอะทุกคน เนี่ยอะ ให้ดู เนี่ย ก็ไม่โฟกัสอีก โฟกัสหน้าเราอีก เนี่ย เนี่ย อ่ะ โอ้ ดึงให้ดูเลย นี่ จะแบบเป็นเนื้อประมาณนี้นะทุกคน นี่ เนี่ย เนื้อมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน ต้องกินกับชากับนมอ่ะทุกคน อันนี้นะ เขาจะมีความแบบเค็มๆนิดๆอ่ะ แล้วก็มีความหนึบ ข้างนอกอ่ะจะกรอบ ออกไปทางเหนียวๆนิดนึง แต่ว่าข้างในอ่ะจะแบบร่วนอ่ะ จะแบบนุ่มอ่ะทุกคน แล้วก็ต้องกินกับชา กินกับนมอะไรเงี้ย อร่อย มันก็อร่อยนะ ไปซื้อตามกันได้ทุกคน เป็นไอเทมที่เราแนะนำมากๆ